สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูทอดมันเจค่ะ สูตรนี้เข้มข้นกลมกล่อมอร่อยเหมือนทอดมันปกติเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเห็ดเข็มทอง เต้าหู้นิ่ม ใบกระเพรา เกลือ แป้งหมี่กึง ผงปรุงรสเจ ใบมะกรูดซอย น้ำตาลทราย ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดเจ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีพริกจินดาแดง แตงกวา เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำส้มสายชู ก่อนอื่นก็มาเตรียมทำในส่วนของน้ำจิ้มก่อนนะคะ นำแตงกวามาผ่าเป็นสองส่วนหรือว่าสี่ส่วนก็ได้ค่ะ ไม่รู้จะผ่าเป็นสี่ส่วนนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆพริกจินดาแดงให้เอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนที่เราจะไปตำจะได้ตำได้ละเอียดได้ง่ายๆค่ะ ใช้ประมาณ ห้าถึงหก เม็ดนะคะน้ำสะอาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ตักพริกใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ปรุงรสได้ตามชอบ ไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายแดง สี่ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู สามช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลละลายดีก่อน แล้วค่อยชิมรสชาติ ลุงขอชิมรสหน่อยนึงนะคะ อืม รสชาติพอดีเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วค่อยใส่แตงกวาลงไปได้ในส่วนของน้ำจิ้มแล้วก็มาเตรียมในส่วนของทอดมันกันค่ะ นำถั่วฝักยาวมาซอยบางๆ ถั่วฝักยาวของแม่ลุงฝักเล็กนะคะ ก็เลยใช้ประมาณ ห้าถึงหก ฝัก แต่ถ้าเป็นถั่วฝักยาวฝักใหญ่ก็ให้ใช้ประมาณ สี่ ฝัก ในส่วนของเห็ดแม่ลุงใช้เป็นเห็ดเข็มทอง ตัดส่วนรากของเห็ดเข็มทองออก แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ นำเห็ดเข็มทองมาล้างให้สะอาดนะคะ แต่ว่าอย่าล้างนานนะ เดี๋ยวเขาจะอมน้ำ เห็ดเข็มทองจะอมน้ำได้เร็วมากเลยนะคะ ถ้าเอาไปทำทอดมันเนี่ย จะทำให้ทอดมันแฉะ ปั้นไม่เป็นก้อน เอามาใส่ผ้าขาวบาง แล้วก็บีบน้ำในเห็ดเข็มทองเนี่ยออกให้หมดเลย นำเต้าหู้นิ่มมาตำให้ละเอียด ถ้าไม่มีเต้าหู้นิ่มจริงๆนะคะ ก็ใช้เป็นเต้าหู้แข็งก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเต้าหู้แข็งเนี่ย ให้นำไปต้มก่อนค่ะ กลิ่นจะได้ไม่ฉุน ใช้เป็นวิธีตำเอาหรือว่าขยำเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกได้เลย อ่ะ พอเต้าหู้ละเอียดดีแล้วก็ใส่เป็นเห็ดเข็มทองลงไป ตำเห็ดเข็มทองให้ละเอียดดีเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้มีชิ้นบ้างก็ไม่ต้องละเอียดมาก ใส่พริกแกงเผ็ดเจลงไปสองช้อนโต๊ะ วิธีทำพริกแกงเผ็ดเจแม่ลุงก็มีลงคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรสเห็ดหอมเจ เกลือเล็กน้อย ก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่เป็นแป้งหมี่กึงลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ตำแป้งให้เข้ากับทุกอย่างดีเลยค่ะ จากนี้ใส่ใบมะกรูดซอยแล้วก็ถั่วฝักยาวซอยลงไป ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ น้ำมันร้อนให้ลดลงมาเป็นไฟกลาง แล้วก็ตักทอดมันลงไปทอดเลยค่ะ จะปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ หรือว่าจะใช้ช้อนตักเหมือนแม่ลุงก็ได้นะคะ ถ้าใช้ช้อนตักก็ไม่เลอะมือดีค่ะ แม่ลุงจะทอดสักสองรอบค่ะ จะได้ไม่แน่นกระทะจนเกินไป ตอนนี้ทอดมันก็สุกดีแล้ว ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีซะก่อน แล้วก็ทอดที่เหลือให้หมด เป็นทอดมันเจที่สวยงามแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ สุกดีแล้วตักขึ้นมาพักไว้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เอาใบกะเพรามาทอดให้กรอบ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูทอดมันเจ ทำตามกันได้ง่ายๆ แถมรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปทำตามกัน ไม่ว่าจะเอาไปทำกิน หรือว่าทำขายสร้างอาชีพก็ได้ค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ